ถ้าหลุดมือนี่โอ้โหตกน้ำเลยเนี่ย พ่อ
อืม
ถ้าหลุดมือ
อืม มามืดฟ้ามัวดินมาเลยอ่ะ ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
ตายแล้ว
ฮะ
จะตายแล้ว
นี่เอาเลี้ยงไว้สดๆไม่ตายหรอก จับปลาก่อนเออเฮ้ยลูกยกโชว์โชว์คนนี้ อือหืออืม ลงแช่ไว้ ไอแมนนะเว้ยจุลุด
หวาดเสียว
จุลุดอีกนะ
โอ้ยหลง
อยู่อยู่อยู่
อุ้ย
เดี๋ยวคืนนี้เปิดไฟเดี๋ยวมันก็มา
ยังใหญ่เลย
โอ้ยหน้ากล้องไม่ดี โทษทีนะครับ ทีหน้ากล้องมันมัวไม่ได้ดูด้วย สู้ๆเด้อ มืดฟ้ามัวดินมาแล้ว กินแรงแล้วเหรอ ฮะ
แรง
เดี๋ยว
แผลเลยวุบเลย
อืม เหงาเหงาหลายวันแล้วครับ หาปลากับข้าวกัน ตั้งมืด ข้ามไปไหนเดี๋ยวไปโดนกระชังอีกอ่ะ โอ้ยดูเมฆฝนครับ บรรยากาศยามเย็นๆน่าจะเป็นเฉพาะขี้ลมหรอมั้งฝนน่าจะไม่มาหรอกข้างหลังมันขาวอ่ะ แต่ก้อนลมมันขี้ดำปีเลยเนี่ยออกมาหากับข้าวกันครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ พอดีลูกชายเขาหยุดเสาร์อาทิตย์ครับก็เลย พาออกมา เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะลองปั่นหมึกอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ นะครับหาหมึกเป็น เดี๋ยวจะมาลองดูครับแต่ดูดิท้องฟ้าไม่อำนวยเลย นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ปั่นเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชม นะครับท้องฟ้าไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่เลย มืดฟ้ามัวดิน ผมไปหาบ้างครับมาครับมา ยินดีครับมาเลยมาเลย นี่เรามีกระชังมาด้วยครับขังเป็นไว้เนาะ ชังลอยน้ำ นะครับ ทำไว้ตั้งนานแล้วแหละ ครับ ก็ทำไว้เวลาลูกชายเขาปิดโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ ได้มาหาปลาหาหมึกเป็นขาย นะครับ ดูไปครับ ขอบคุณครับ มามาครับ มีโอกาสมาเที่ยวกัน แต่ช่วงนี้มันยังมีฝนอยู่ ค่าเรือไปเท่าไหร่ เช้าเย็นสี่พันครับผม รับสี่ถึงห้าท่าน มีเหยื่อให้ครับ เหยื่อก็จะเป็นนี่ครับ ลูกปลา เป็นแบบนี้นะครับ ลูกปลา ส่วนมากผมจะใช้ลูกปลานะครับ ปลาส่วนมากมันจะชอบกินเหยื่อลูกปลามากกว่านะครับ ถามหาปลาใหญ่ต้องช่วงกลางกลางเดือนกันยาครับนะครับ ถ้ามันเงียบก็ได้ออกข้างนอกนะครับ ทุกปีก็จะเป็นปลายเดือนปลายเดือนกันยานะครับ ตุลานี่อินทรีก็เริ่มเข้านะครับ ฝั่งตอนนี้ก็จะหากินอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เรือยังจอดกันหลายลำนะครับนคมใส่ทำงานมั้งเนี่ยนคมเรือกำลังมาจอดกันนะครับ ก็นี่แหละครับ หนีนี่แหละ หนีเมฆลมเมฆฝนมานี่แหละ ไม่น่าจะตกมั้งเพราะว่าด้านหลังมันมันสว่างครับ นี่ช่องขาวๆนี่ครับ มันสว่างเนาะบางทีก็อาจจะมาจากขี้ลมนะครับ แต่ตอนนี้มันคว่ำหัวไปแล้วครับเนาะมันคว่ำหัวไปหมดแล้ว แต่ไม่มีลมนะครับ แต่ฝั่งโน้นยังสว่างอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าเราหลบไว้ก่อนมันก็ปลอดภัยนะลูกเนาะนะครับหนีก่อนที่ลมจะมาถึงครับ ปลอดภัยไว้ก่อนอ่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ มันพลาดมาแล้วมันดูไปก็ลำบากเกิดความเสียหายอีก หลบก่อนครับ เอ้าได้มั่งยังเราอ่ะหืมเรือพี่อยู่ที่ไหน ช่องแสมสารครับ ทะเลช่องแสมสารครับเก็บปะหลุดเหรอฮะ
ตัวอย่างใหญ่เลยน่ะ
อ๋อเอาเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนทักทายกันยามเย็นหน่อยครับ วันนี้มาเย็นหน่อยเนาะเย็นหน่อยให้มืดก่อนครับ เดี๋ยวจะขึ้นไฟได้เลยครับ ครับผมมีโอกาสก็มาเที่ยวกันครับตกปลากับข้าวสนุกสนุกอุ้ยนั่นเขาออกไปปั่นไฟเขียวกันนี่หว่าลูกเนาะ
นู่นนู่นน่ะ
ใช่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 นู่นออกไปปั่นไฟเขียวกันนู่นมันอันตรายต้องรอให้ลมมันเบาดีดีก่อน ที่เรือก็นี่ครับ ไฟ ไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้รอบลำไปหมดนะครับ มันได้เจอกันเดือนตุลาคม ครับผม ได้ครับ นะครับ ช่วงนี้ยังเงียบอยู่ครับ ก็มันนี่แหละครับ ทุกวันนี้ก็ จะไปตกปลาตรงไหนต้องดูคลื่นพยากรณ์อากาศให้ดีก่อนนะครับ อ่า ค่อยไปติดต่อเรือ นะครับ ในโทรศัพท์ดูได้ทุกวันครับนะ ประกาศล่วงหน้าเจ็ดวัน ก็ดูได้เช็คคลื่นเช็คลมแล้วค่อยจองเรือเนาะ เดี๋ยวไปเจอนั่นๆอีกเขาก็จะไปออกไม่ได้อีก สำหรับผมแล้วไม่ออกนะครับ คลื่นลมดีถึงจะพาออก ถ้าคลื่นลมไม่ดีก็ยกเลิกอย่างเดียว นะครับ ถึงจะจองไว้ก็ช่าง ถ้าไม่ปลอดภัยก็ยกเลิกอย่างเดียวนะครับ เน้นความปลอดภัย ตกปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรครับนะ ที่เรือจอดนี่ก็สบายๆ เอาขึ้นมาใส่เหยื่อดูดิ เอามั้ง เอามาใส่เหยื่อดู วันนี้แม่บ้านลงมาด้วยครับ จ้าครับเหงาอยู่แต่บ้านเนาะ ชื่อหนึ่งระยองครับ เมื่อสองสามวันผมก็ไปมาครับระยองไปคานเรือ ไปเอาเรือมานะครับไปเอาเรือน้องขึ้นคานเสร็จแล้วก็ไปเรือมาเมื่อสองสามวันที่แล้วเนาะ สองสามวันที่แล้ว วันไหนวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์แหละที่ผมไปเอาเรือมา ครับเป็นวันอาทิตย์ สามวันสี่วัน เห็นแล้วครับอ๋อครับผม อ๋อ อ๋อติดตามผมอยู่เนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามเนาะ ความเคลื่อนไหวนะครับ จะไปไหนไปไหนเขาจะลงให้เห็นหมดแหละครับนะ บางทีก็เป็นคลิปมั่งบางทีส่วนมากผมก็จะไลฟ์สดด้วยนะครับเพื่อบางทีบางคนก็หาว่าเอาคลิปเก่ามาลงบ้างเอ่ยอะไรเอ่ย นะครับผมถึงชอบไลฟ์สดนะครับ มันมันถ้ามีสัญญาณก็อยากจะไลฟ์สดให้ดูเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปตามทีหลัง นะครับเก็บรายรายละเอียดทีหลัง ผมเป็น เอฟ ซี ครับขอบคุณครับผม ผมกะแวะไปหาเพื่อนๆด้วยครับเพื่อนระยองก็หลายท่านหลายคน นะครับชุดลากหมึกแถวก้นปึกแถวอะไรนะครับแต่มัน เนื่องด้วยเขาไปแล้วเขาไม่อยู่กันครับเขาออกทะเลกันเลยไม่ได้เจอกันเนาะ ไปตั้งแต่เช้าครับ ยันหกโมงเย็นเพิ่งจะเอาเรือออกจากท่า ลงคานได้นะครับกะจะไปเที่ยวหาเพื่อนๆหน่อย แต่ไม่อยู่กันเลยออกทะเลหมด ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเออไม่ได้เจอกันโอกาสว่างๆเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวหา ผมได้เจอพี่ครับ ผู้ใดน้อเนาะ หนึ่งระยอง หนึ่งระยองเห็นแต่หนึ่งบ้านเราแหละ <laughs> ไม่น่าตกหรอกเนาะ มันสว่างแล้วเนี่ยด้านหลังมันสว่างแล้วเนี่ย เสียงลอก มันจะครึมๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟอ่ะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมองเห็นเนาะ ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดแสงด้วยอ่ะ เปิดแฟลชช่วยหน่อยเนาะ ออกยัง ออกแล้วเนาะ อยู่ตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามเนาะ ก็พาลูกชายมาหาหมึกเป็นครับเนาะ เตรียมกระชังมาด้วยนะครับปกติก็ลากกันอยู่ มันไม่ค่อยได้ถ่ายครับมันคนเดียวมันไม่สะดวก เวลาไปลากมันมัน มันโอ้โหไหนจะพวงมาลัยไหนจะขับเรือไหนจะจับสายเอ็นสายกุ้งไหนจะปลดหมึก โอ้ทุลักทุเลเลยเลยไม่ถ่ายครับ เดี๋ยวให้จังหวะดีๆก่อน นะครับ ได้บ้างยังครับ ได้เป็นปลาครับตอนนี้ตกปลาอยู่นะครับรอให้มืดเดี๋ยวขึ้นไฟเดี๋ยวถึงจะตีหมึกนะครับเผื่อมันมาเล่นไฟ นะครับปกติก็จะ ตีกันอยู่แถวนี้นะครับ เป็นหมึกหอมตัวไม่ค่อยโตนะลูกเนาะ เป็นบางครั้งครับบางครั้ง บ้านก็อยากจะตกหมึกด้วยก็เลย อาศัยมาด้วยครับอยู่บ้านแล้วเบื่อ อยู่แต่บ้านเนาะ นี่แหละครับบริเวณเรือเนาะ ไฟก็จะมีนี่ครับ ไม่ค่อยได้ออกไปปั่นไหนหรอก ก็มันไปแล้วก็วิ่งหนีลมไปวิ่งหนีลมจอดดีกว่า มันนะครับ เรือจอดกันเยอะครับ มันออกออกไปมันทำงานไม่เต็มที่เราก็ไม่อยากจะรับลูกค้า ไม่อยากพาออกไปเสี่ยง เน้นความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนมันพลาดมาแล้วมันมัน คำว่าพลาดอะครับมันสุดบรรยายแล้วนะครับไม่อยากให้เกิดกับใคร ทั้งนั้นแหละ สองวันกี่บาทก็ไปเช้าเย็นกลับสี่พันนะครับถ้าสองวันก็แปดพันครับ หรือถ้าวันวันกับคืนก็หกพันครับ มาเย็นกลับเย็นอีกวันหนึ่งนะครับ หรือออกเช้าก็เข้าเช้าอีกวันหนึ่ง นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง เนาะใช่เปล่าวะใช่นะลูกเนาะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหกพันครับ ถ้าออกแต่เป็นกลางวันกลางวันวันละสี่พันนะครับ ได้เลยครับครับผม มีโอกาสก็มาเที่ยวครับเดี๋ยวช่วงปลาดีๆก็ส่วนมากก็จะตุลาไปแล้วเนาะ ทุกครั้งก็ตุลาไปแล้วนะครับ ตุลาไปแล้ว ส่วนมากก็กันยาก็เข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วแต่ตัวมันยังไม่โต ปลายเดือนกันยานะครับ มันมันอยู่ที่ว่ามันถ้าฝนหมดเร็ว ลมหนาวมาเร็วนะครับ ต้องรอลมให้มันเปลี่ยนฤดูอ่ะ มันก็จะดีนะครับ มาเร็วแล้วก็มันมันมันธรรมชาติอ่ะ มันต้องอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ ตามฤดูกาลเขา ราคาเท่าไหร่ครับ ไปเช้าเย็นกลับ สี่พัน ครับผม รับ สี่ถึงห้า ท่าน มีเหยื่อน้ำแข็งดองปลาในเรือให้ครับ
โอ้ยแล้ว เก็บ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 
ฮะ นิดหน่อย นิดหน่อย
เก็บเถอะ
นิดหน่อย ไม่เป็นไร
ไม่นิดแล้วเนี่ย
อืม รับรู้อยู่โดนอยู่ ฝนไปปล่อยมาแล้วครับ เนาะ แต่มันยังโป่งอยู่ มันละอองมั้งครับ ครับผมมีโอกาสมาเที่ยวครับ เก็บของเข้าเข้าไปในเก๋งก่อน ฝนมา เอา เอาของเข้าไปก่อน ยังไม่ได้เปิดไฟ เดี๋ยวจะได้เปิดไฟ ยังไม่ได้ถอนสมอไปไหนเลย เอานี่เข้าไปของตัวเองอ่ะ เอาเข้าไปข้างในโน่นน่ะ ไว้ข้างในสิ ระยองฝนไม่ตกครับ มันมันไม่เชิง มันไม่เชิงครับนะครับมันยังสว่างอยู่แต่ฝั่งนู้นตกแล้วครับ ฝั่งนู้นน่าจะไปนู่นแหละ บางเสร่ไปฝั่งนู้นครับ หน้าสัตหีบบางเสร่เอาไปนู่นน่ะ สัตหีบน่าจะตกครับเนาะแต่ฝั่งนี้โล่งนะครับ ฝั่งนี้โล่งนะครับ มันจะมีอยู่ก้อนอยู่บนหัวนี่ครับ น่าจะเป็นละอองระเหยเขานะครับ ด้านหลังสว่างโล่งเลยครับเนาะแต่ฝั่งนู้นครับ หน้าสัตหีบไปบางเสร่นู่นมืดตึ๊บนะครับ โอเคนะครับผมมันเริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เจอกัน ถามหน่อยครับ ถ้าผมไปจะไปหาได้เวลาไหน หาได้เวลาไหน ต้องโทรมาก่อนครับเนาะถ้าปกติก็อยู่บ้านนะครับ ถ้าไม่ได้ออกเลยก็อยู่บ้านประจำนะครับ เช้าส่วนมากก็เช้าอะครับเนาะสะดวกสบายกลางคืนไม่อยากให้มาครับ เพราะผมไม่ได้กินเหล้าเนาะฝนมาแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน ฝนมาแล้วโปเปะโปเปะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชม ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอาหลบก่อนลูกหลบก่อนเร็วฝนมาแล้วเข้าบ้านเร็ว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 เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านก่อนครับ บ้านก็คือเก่งนี่แหละครับ <coughs> อุปกรณ์พวงมาลัยเอาลูกมา เข้าก่อนเข้าก่อน เก็บโอ้ย ครับ นี่ครับ ก็จะข้างในก็จะเป็นแบบมีพวกเสื้อชูชีพนะครับ มีหกตัว อ่านี่ครับเซฟ ส่วนมากก็มีนะครับในเรือแต่ส่วนมากก็มาส่วนมากก็ไม่ใส่กันหรอก ก็จะเอามาไว้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้ามีคลื่นนะครับ ที่ไม่ใส่เพราะอะไร เพราะว่ามันมีคลื่นแล้วเราก็จะไม่ใส่ ฝนมาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาในเข่งกันแล้วเนาะ ว้าว เข้ามาในเข่งกันครับ ฝนตก โอเค นะครับ นี่แหละจะอยู่กันแบบนี้แหละ <laughs> อ่าตัวนี้จะเป็น อ่าคันพวงมาลัยผมนะครับ ที่ยื่นเวลาผมลากมือผมก็จะต่อเพลา พวงมาลัยไปนู่นไปไว้ท้ายเรือนู่น นะครับ ห้องน้ำก็มีนะครับ ห้องน้ำก็มี นะครับ ถ้ามาถึงบริเวณก็จะ ใช้ตัวนี้นะครับ นอกจากว่าไปถึงท้ายเรือก็จะต่อเป็นตัวนี้ นะครับเออฝนมาไล่ โอเคนะครับนะมืดมาแล้ว นะ ครับเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวถ้าได้ตกหมึกอะไรเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามานะครับ ติดตามผม ผมไม่ทานเหล้าคือผมไม่เคยไป ครับเลยอยากถามครับ ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ ได้ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ครับ สวัสดีครับนคม โอ้ยมาช้าจังจนจะหยุดไลฟ์แล้วเนี่ยฝนมา อ่ามันวิ่งผ่านเฉยๆแล้วแต่เข้ามาในเก่งแล้วนี่ อ่าบรรยากาศข้างนอกเนาะ อันไหนวะ อันอันไหนเปิดอันนี้เหรอ ต้องต้องติดเครื่องมั้ยเนี่ยลูก ฮะ ฝนหายแล้ว อ่า อ่าสวัสดีนะคมเข้ามาอยู่ในเก่งกันแล้วนี่ <laughs> โอ้เข้ามาอยู่ในเก่งกัน ฝนวิ่งผ่าน อืม <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับอืม โอ้ยลายตา เมื่อกี้ทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวด่วนอยู่ครับโอเคครับ อ่า เอาละนะคมเดี๋ยวเจอกันในคลิปเนาะ ฝนมาครับฝนมา อ่าเดี๋ยวจะเปิดไฟเดี๋ยวจะถ่ายดูว่าคืนนี้จะได้หมึกไหม นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปครับ สวัสดีครับ